สวัสดีครับ จากบริษัทช้างทองอินเตอร์เทรดนะครับ ผู้ผลิตเครื่องหยอดข้าวให้โครงการนาแปลงใหญ่ ของกรมการข้าวนะครับ สิ่งที่ลูกค้าเห็นเนี่ยผู้ชมเห็นเนี่ยคือตัวนี้เป็นเครื่องหยอดข้าวเดินตาม รุ่นสองถังสี่แถวขาจานนะครับ เป็นขาจานไม้คู่นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคเดียวกับกรมการข้าวเลย อ่า เรามาเริ่มดูนะครับผม ตัวนี้จะจะเป็นสี่แถวนะครับใส่รถไถเดินตาม จะสังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นใบผานแท้ๆนะครับ ไม่ใช่เหล็กวงกลมมาตัดนะครับ มีสี่แถวนะครับผม อ่า มีหัวอัจจารบีนะครับ อืม นะครับ มาดูภาพรวมครับ บรรยายทีละอย่างนะครับ ดูภาพรวมก่อนนะครับ อ่า เป็นขาใบจานคู่นะครับ อ่า เรามาดูค่ะ มาดูกล่องนะครับผม แล้วว่ากล่องนะครับ ตัวนี้กล่องบรรจุข้าวนะครับ นี่คือภายในกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นจานถี่นะครับ จานถี่คือตัวนี้อยู่ประมาณรูคือสิบหกรูนะครับ อ่า หนึ่งกล่องบรรจุได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อ ต่อกล่องนะครับผม อ่า เราเรียนรู้ทีละจุดนะครับ ตัวนี้มีช่องมองข้าวนะครับผม มีที่ระบายข้าวนะครับ มีระบบหยุดการหยุดการทำงานของระบบข้าวนะครับ การปล่อยข้าว หรือว่าเขาเรียกระบบเบรก ตัวนี้คือคัดท้ายนะครับผม นี่คือระบบโซ่นะครับ ที่ส่งกำลัง การถ้าหาโซ่หย่อนนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้ ตัวนี้จะมีแขนปรับนะครับ การทำงานของตัวนี้หนึ่งวันค่าเฉลี่ยของผู้เกษตรกรที่ผู้ใช้งานเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสิบสองถึงสิบห้าไร่ต่อวันนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าแรงคนด้วยนะครับ เพราะเนื่องด้วยอากาศมันร้อน นี่นะครับ แล้วตอนใส่ข้าวนะครับ สังเกตตัวนี้ใส่ได้ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อกล่อง หรือว่าเครื่องหนึ่งใส่ได้สิบห้า ตัวนี้ตัว กล่องจะเป็นระบบน็อกดาวน์นะครับ สามารถขันออกได้ซ่อมบำรุงง่ายๆนะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆครับ แบบนี้เลยครับผม ปึ๊บ นะครับ แล้วก็นี้ก็จะมีแขนปรับนะครับ ตัวนี้ ถามว่าแขนปรับทำเพื่ออะไร แขนปรับเพื่อ ให้เข้ากับรถแต่ละรุ่น และก็เพื่อ ให้การทำงานของคัดท้าย ทำงานการคัดท้ายนะครับ เพราะคัดท้ายเนี่ยต้องไต่ดิน โอเคนะครับ คัดท้ายต้องไต่ดิน อ่า การทำงานคัดท้ายต้องไต่ดินนะครับ ย้ำ ปุ๊บ อ่า เราลองปรับดูครับผม ตอนนี้ปรับยังไงครับ ปรับ ถ้าหมุน
ปรับลง
นี่คือปรับลงนะครับ ปรับลงนี่จะทำให้การทำงาน แบบไหนครับผม
ให้หางรถต่ำลง
อ่าหางรถต่ำลงนะครับ แล้วคราวนี้อันนี้คือวิธีปรับลงนะครับ อ่า แล้วถ้าปรับขึ้น
ปรับขึ้น
นะครับ ก็หมุน
ให้หางรถสูงขึ้น
ให้หางรถสูงขึ้นนะครับ แล้วการใช้งานจริงควรปรับประมาณไหนครับ ควรปรับประมาณนี้นะครับ ให้หางรถสูงขึ้นนิดนึงเพื่อให้คัดท้ายข้างหลัง ไต่ดินนะครับ แล้วคราวนี้ก่อนการทำงานเราก็มาดูชุดโซ่นะครับ โซ่เนี่ย ตรงนี้นะครับ ไม่ควรจะหย่อนหรือตึงเกินไป เพราะถ้าตึงเกินไปจะเกิดการลากนะครับ ต้องให้มีช่วงฟรีบ้าง แต่ถามว่าตอนนี้เราเราปรับตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดสปริง ชุดแกนสปริงนะครับ คือจุดนี้นะครับ ที่แกนสปริงเนี่ยก็คือเราปล่อยเกลียว เพื่อให้มันเกิดการ เด้งขึ้นเด้งลงได้นะครับผม โอเค แล้วคราวนี้เราก็มาตรวจเช็คอีกอย่างนึงนะครับ ที่ลูกค้าชอบลืมคือ ช่องระบายข้าว ตัวเนี้ยปิดไม่สนิท อ่า นึกออกไหมครับ คือตอนที่เราเรามาใช้งานใหม่เพราะเราเก็บกวาดข้าวออกแล้ว ตอนมาใช้งานใหม่ปุ๊บคราวนี้ช่องระบายข้าวปิดไม่สนิทเราควรตรวจเช็คนะครับ อืมนะครับ และถามว่าแน่นอนคือที่ผมบอกว่าก่อนการใช้งานเนี่ย แนะนำว่าให้ลองหมุนคัดท้ายดูว่าชุดเพลาชุดเฟืองทำงานปกติไหม อ่า การใช้งานนะครับ เราก็ควรเทสดูว่าระบบการทำงานปกติไหมระบบการทำงานของมันคือคัดท้ายไต่ดิน ส่งกำลังไปที่โซ่นะครับ แล้วก็ส่งกำลังไปที่เฟือง แล้วก็ส่งไปที่เพลาใต้ถัง อ่า คราวนี้นี่ครับ นี่เรามีข้าวนะครับ เราก็ควรหมุนลองดูนะครับว่า หมุนลองดูนะครับว่าข้าวตกปกติไหม นี่ครับ สังเกตนะครับ เราหมุนข้าวลงปกตินะครับ เนี่ยครับ ก็ดูว่าทุกทุกแถวเราลงปกติไหม อืม แล้วคราวนี้เราเรามาดูการเบรกนะครับ ผม อันนี้เมื่อกี้เราทดลองการใช้ทดลองดูว่าการทำงานปกติไหม หลังจากนั้นการเบรกคือเราโยกคันเรียกโยกมาข้างหลังครับ คราวนี้เราก็หมุนไปหมุนครับ สังเกตนะครับ ว่าตอนนี้ข้าวไม่ลงแล้ว นี่นะครับ ระบบเบรกคือดึงไปข้างหลังนะครับ ผม และที่สำคัญลูกค้าชอบลืมตอนที่ช่วงกลับรถใส่เบรกแล้วลืม ปลดเบรกนะครับ เราควรปลดเบรกคืนแบบนี้ จานห่างนี่ก็คือจานสิบสองรูนะครับ สิบสองรู ตัวนี้จะลงอยู่ประมาณสักสามถึงสี่กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ตัวนี้จะลงเป็นกอเลย ถ้าเป็นจานจานสิบสองรูนะครับ อ่า ก่อนการใช้งานก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้ก็คือเราก็ตรวจเช็คน็อตตรวจเช็คทุกอย่างนะครับ ตอนเราข้ามคันนานะครับ เราก็ต้อง ดึงเบรกนะครับ
ดึงเบรกขึ้นหลัง
อ่า ดึงเบรกขึ้นหลังนะครับ เพื่อไม่ให้ข้าวมันลงนะครับ ระหว่างเราเปลี่ยนแปลงนานะครับ โอเค ดูมาดูการขับขี่เบื้องต้นเพื่อจะย้ายแปลงนานะครับผม คัดท้ายหลังต้องไต่ดินสม่ำเสมอ แต่ตอนนี้เราเราดึงเบรกไว้อยู่นะครับไม่ต้องกังวล ข้าวจะไม่ลงแน่นอนระหว่างเราย้ายแปลง นี่คือระบบเบรกที่เราแจ้งว่ามันต้องมีระบบเบรกครับ อ่าเห็นไหมครับเราย้ายแปลงเสร็จแล้วนะครับ
นี่เราย้ายแปลง
เรามาดูนะครับเราต้องนี่ครับระหว่างที่เรา ย้ายแปลงเนี่ยเราเอาเบรกดึงมาข้างหลังนะครับตอนนี้เราต้องกดเบรกก่อน การเริ่มงานทุกครั้งนะครับ ดูนะครับข้าวมีทุกถังนะครับ อ่าครับผม อ่าครับเราเราจะเริ่มหยอดแล้วนะครับ ใช้งานง่ายครับ เห็นไหมครับ คัดท้ายหลังต้องใส่ดินนะครับ ว่าระบบข้าวลงยังไง นี่ครับข้าวลงตลอดนะครับ ดูไกลๆก็ยังเห็นเลยนะครับข้าวลงตลอด สังเกตนะครับ ตัวนี้จานกี่นะครับลูกค้าอยากได้ เจ็ดถึงแปด กิโลกรัมต่อไร่นะครับผม อ่าเราดูการกลับรถนะครับ นะครับ การกลับรถก็คือควรดึงเบรกนะครับ นี่ครับกลับรถอย่างนี้เลยครับผม มาตั้งลำครับดูจากรอยเดิมนะครับผม ดูจากรอยเดิมที่ เครื่องหยอดนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ชิดใกล้แนวรอยเดิมนะครับผม อ่าประมาณยี่สิบห้าเซน อ่าคราวนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ สังเกตนะครับ คัดท้ายไต่ดิน ปุ๊บข้าวจะลงนะครับ ย้ำนะครับคัดท้ายต้องไต่ดินนะครับผม ทุกครั้งนะครับการใช้งานตอนช่วงกลับรถ ต้องใส่เบรกนะครับผมเพื่อไม่ให้ข้าวไปกองที่หัวนาครับ อ่ากลับรถครับ กรณีนาแปลงใหญ่ๆจะดีมากเลยนะครับผม อ่าคราวนี้เราเราเดินเร็วมากนะครับตอนนี้ความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับ เดินเร็วแบบปกติเลย มีความเร็วอันนี้ความเร็วแบบปกติคนไม่เหนื่อยนะครับไม่เร่ง ตามยิงอัตราเร่งอาจจะสูงได้สูงกว่านี้อีกครับ นี่นะครับ การกลับรถนะครับ แล้วก็กดเบรกออกนะครับ ถ้านาแปลงใหญ่ๆเนี่ยจะได้จำนวนหลายไร่มากเลยนี่แปลงค่อนข้างจะสั้นนะครับอยู่ประมาณสามสิบเมตรเองครับ แล้วก็กลับรถครับ การเตรียมดินถ้าได้แบบนี้จะหยอดง่ายมากเลยครับผม สังเกตนะครับว่าคัดท้ายไต่ดินเราต้องหมั่นคอยสังเกตนะครับว่าคัดท้ายไต่ดินถ้าคัดท้ายไต่ดินยังไงข้าวก็ลงนะครับแล้วก็สังเกตว่าเราปลดเบรกหรือยัง โอเคครับขอบคุณครับ